สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา 9:11 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์พริษฐ์ พริษฐ์สิริพันธ์ พิทักษ์นายกสมาคมครุศาสตร์สัมพันธ์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนำคณะกรรมการบริหารสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลในโอกาส 50 ปีสมาคมครุศาสตร์สัมพันธ์ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงฉัตรประอรงามอุโคตกรรมการบริหารและเลขานุการมูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำนางธาริดาสินทบและนางมาลัยบำรุงวัดเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนโครงการจัดซื้อเครื่องมือแพทย์สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ นายปราโมทพรหมรักษ์อุปนายกสมาคมศิษย์เก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังและประธานจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี 2566 นำคณะกรรมการบริหารสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยในโอกาสนี้คณะผู้ชนะเลิศการแข่งขันร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย รองศาสตราจารย์วัชรินทร์กาสลักอธิการบดีมหาวิทยาลัยบูรพานำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยและคณะกรรมการดำเนินงานการประกวดการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งระดับอุดมศึกษาแห่งประเทศไทยครั้งที่ 23 ประจำปี 2566 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการจัดงาน ในโอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการประกวดร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย คณะกรรมการนักเรียนนายร้อยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ 36 เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายนิรันดร์จงวุฒิเวชอุปนายกสภามหาวิทยาลัยปฏิบัติหน้าที่แทนนายกสภามหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชพร้อมคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาศึกษาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์วิชาเอกหลักสูตรและการสอน นายคิปทิเนสลินซี่คิมโวเลเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐเคนยาประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับหน้าที่ เวลา 14:09 น.เสด็จออกณวังสะปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาววิลาวัณย์ วนดุรงวันกรรมการและเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนานำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ 1. นางดวงใจตระกูลช่างผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนในเครือบีคอนเฮาส์แย้มสะอาดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายบัตรการแสดงประจำปีก่อนปิดภาคเรียนปีการศึกษา 2565 งานสายสัมพันธ์วันของลูกสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา 2. นางพรพันธ์พรประภาและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นายเอกสิทธิ์วัฒนปรีชานนท์กรรมการและผู้จัดการมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะนำคณะชมรมผู้ค้าตลาดบางแคบาทวิถีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทย นายวีรพันธ์ดอนท้วมผู้อำนวยการโรงเรียนอุตรดิตถ์อำเภอเมืองอุตรดิตถ์จังหวัดอุตรดิตถ์นำคณะกรรมการจัดโครงการทดสอบความรู้ตามมาตรฐานการเรียนรู้เพชรท่าเหนือปีการศึกษา 2565 เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดโครงการสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล นายธานินทร์ อินทรแจ้ง นายกสมาคมนักร้องแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นำคณะกรรมการและผู้บริหารสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ในโอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการประกวดร้องเพลงเพื่ออนุรักษ์และสืบสานเพลงไทยลูกกรุงในอดีตอันทรงคุณค่าครั้งที่หนึ่งชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย เวลา 14:39 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกแทนพระองค์ณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์ทันตแพทย์สถิตสิริสิงห์รองประธานคณะกรรมการมูลนิธิอานันทมหิดลแผนกทันตแพทยศาสตร์ พร้อมด้วยกรรมการแผนกทันตแพทยศาสตร์นำผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลแผนกทันตแพทยศาสตร์เฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นางสาวชยานิตอังคณานุวัฒน์ผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลประจำปี 2560 สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรชั้นสูง วิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต สาขาทันตแพทยศาสตร์ ทันตกรรมประดิษฐ์ จากมหาวิทยาลัยบอสตัน รัฐแมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา นายนนทวัฒน์ชื่นสิริ ผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลประจำปี 2562 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทางทันตแพทย์ จากมหาวิทยาลัยนิวคาสเซิลสหราชอาณาจักร เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา นายกิติพิษศรีสะน้อย ผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลประจำปี 2566 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อ ระดับปริญญาเอกสาขาทันตกรรมผู้สูงอายุ ณ มหาวิทยาลัยซูริก สมาพันธรัฐสวิส
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนา วันนี้เวลา 15:23 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารคีตราชนครินทร์สถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาเขตบางพลัด ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาประจำปีการศึกษา 2565 ทรงวางพานพุ่มถวายสักการะพระอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังห้องสังคีตวัฒนาพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาดุริยางคศาสตร์บัณฑิตและดุริยางคศาสตร์มหาบัณฑิตประจำปีการศึกษา 2565 รวม 21 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความว่า บัณฑิตทั้งหลายได้รับปริญญาเป็นเครื่องรับรองความรู้และได้กล่าวคำปฏิญาณว่าจะสร้างสรรค์ความเจริญก้าวหน้าให้แก่สังคมสมกับที่ได้เล่าเรียนมานับเป็นการให้คำมั่นสัญญาที่มีคุณค่ามากต่อจากนี้ทุกคนคงจะนำความรู้ที่ได้เล่าเรียนมาไปใช้เป็นพื้นฐานในการปฏิบัติงานเพื่อสร้างสรรค์ประโยชน์ให้แก่ตนเองและส่วนรวม ในการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานให้เป็นไปในทางที่ดีที่เจริญนั้นบางครั้งอาจจำเป็นต้องต่อสู้ฝ่าฟันกับความชั่วความเสื่อมจนทำให้แต่ละคนรู้สึกลำบากกายลำบากใจอยู่บ้างแต่หากบัณฑิตตั้งตัวตั้งใจให้มั่นคงที่จะประพฤติดีปฏิบัติชอบพร้อมทั้งยึดมั่นในคุณธรรมความสุจริตตลอดจนดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานด้วยสติปัญญาและวิจารณญาณที่ถูกต้องแล้ว ก็มั่นใจได้ว่าแต่ละคนจะสามารถนำพาตนนำพาชาติบ้านเมืองไปสู่ความเจริญก้าวหน้าและความผาสุกสวัสดิ์สมดังที่ได้ให้คำปฏิญาณไว้ได้อย่างแน่นอน จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงดนตรีโดยอาจารย์ประจำสำนักวิชาดุริยางคศาสตร์และนักศึกษาจำนวน3บทเพลงประกอบด้วยเพลงแสงหนึ่งคือรุ้งงามเพลงรักบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเพลงรั้วดอกแก้ว ทั้งนี้ตลอดระยะเวลากว่า 11 ปี สถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาได้สืบสานพระปณิธานของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ผู้พระราชทานการก่อตั้งสถาบันด้วยการพัฒนาเยาวชนให้เป็นบุคลากรที่มีศักยภาพมุ่งเน้นการสร้างความร่วมมือเพื่อประโยชน์และความสุขของผู้อื่นผ่านศาสตร์แห่งดนตรี นอกจากนี้สถาบันได้ลงนามความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงระดับนานาชาติบูรณาการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านดนตรีกับหน่วยงานทั้งในและต่างประเทศ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ญาติของเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ วันนี้ที่บ้านเลขที่ 112/3 หมู่ที่ 6 ตำบลช้างเผือก อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของสมาชิกเอกอรรถพรประทีปซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดรถยนต์ขณะกำลังพลสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอจะแนะที่ 8 ออกปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ เหตุเกิดบริเวณบ้านกูมุงหมู่ที่ 2 ตำบลช้างเผือก อำเภอจะแนะ เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2567 จากนั้นที่บ้านเลขที่ 203/4 หมู่ที่ 2 ตำบลจะแนะ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของสมาชิกเอกนักรุดดินมาดีเยาะที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์เดียวกัน การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของสมาชิกเอกอรรถพรและสมาชิกเอกนัทรุดดีนอย่างหาที่สุดมิได้
องคมนตรีตรวจเยี่ยมติดตามความก้าวหน้าการพัฒนางานโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเชียงของจังหวัดเชียงราย วันนี้ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเชียงของจังหวัดเชียงรายนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชไปตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงานซึ่งมีการนำเทคโนโลยีการแพทย์ที่ทันสมัยมาให้บริการเพิ่มศักยภาพในการดูแลสุขภาพประชาชนชาวไทยและประเทศเพื่อนบ้านสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและการแก้ไขปัญหาสุขภาพอาทิโครงการเฉลิมพระเกียรติดูแลสุขภาพพระภิกษุสงฆ์โครงการฟันเทียมเฉลิมพระเกียรติที่จัดสรรทันตแพทย์หมุนเวียนไปตามโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจำนวน 6 แห่งทุกสัปดาห์ และให้บริการใส่ฟันเทียมกับผู้สูงอายุ โครงการควบคุมโรคหนอนพยาธิในกลุ่มสามเณรในโรงเรียนพระปริยัติธรรมนักเรียนในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนและประชาชนทั่วไป งานขาเทียมพระราชทานที่ผลิตขาเทียมให้แก่ผู้พิการขาขาดในเขตอำเภอเชียงของและอำเภอใกล้เคียงรวมทั้งสปป.ลาว นอกจากนี้ยังมีห้องเวชกรรมฟื้นฟูจัดกิจกรรมบำบัดสำหรับเด็กพิเศษเพื่อกระตุ้นพัฒนาการเด็กและยังมุ่งสู่การเป็นโรงพยาบาลอัจฉริยะต้นแบบ Smart Hospital อาทิ การชำระค่าบริการทางการแพทย์ออนไลน์ผ่านระบบ QR Code ระบบบริการ Home Service
องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนในกองทุนการศึกษาและโรงเรียนเครือข่ายด้านคุณธรรมจริยธรรมจังหวัดเพชรบุรี วันนี้ที่โรงเรียนบ้านป่าเด็งอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษาไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนเป็นโรงเรียนในกองทุนการศึกษารุ่นแรกจัดการเรียนการสอนให้แก่นักเรียนสัญชาติไทยและกลุ่มชาติพันธุ์ชาวกะเหรี่ยงและชาวกะหร่างเปิดสอนชั้นอนุบาล 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียน 863 คน มีการจัดหลักสูตรการสอนตามหลักการพัฒนาและการจัดการตามแนวทาง 3 เสาหลัก 5 กลยุทธ์ นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง 3 รายการจากการแข่งขันวงอังกะลุง การแข่งขันร้องเพลงสากล และการประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ในการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ที่โรงเรียนป่าเด็งวิทยาอำเภอแก่งกระจานจัดการเรียนการสอนให้แก่นักเรียนสัญชาติไทยและกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 มีนักเรียน 943 คน เป็นโรงเรียนในกองทุนการศึกษารุ่นที่ 1 มีการจัดกิจกรรมที่ช่วยให้การปฏิบัติงานของโรงเรียนเกิดประสิทธิภาพ ผ่าน PD Care Model รูปแบบการบริหารงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนจนเกิดผลสัมฤทธิ์นักเรียนเข้าแข่งขันสภานักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง 2 ปีซ้อนจากการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียน สำหรับโรงเรียนห้วยทรายประชาสรรค์อำเภอชะอำเปิดสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 ในปี 2566 โรงเรียนได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยมโครงการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีส่วนนักเรียนได้รับรางวัลอาทิ รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดคุณธรรม รางวัลเหรียญทองการประกวดภาพยนตร์สั้นในงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 และจากการยกเลิกครูเวร คนในชุมชนช่วยกันสอดส่องดูแลโรงเรียน ขณะที่ทางอำเภอได้ส่งเจ้าหน้าที่อปพร.มาช่วยดูแลด้วย และที่โรงเรียนบ้านหุบกระพงอำเภอชะอำเป็นโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาโดยการดำเนินงานของโรงเรียนคนในชุมชนมีความสามัคคีช่วยกันดูแลโรงเรียนเป็นอย่างดีมีการนำนักเรียนเข้าค่ายกิจกรรมอาทิโครงงานคุณธรรมค่ายเยาวชนคนดีได้รับรางวัลรองชนะเลิศการแข่งขันโครงการวิทยาศาสตร์จากสารานุกรมไทยปัจจุบันโรงเรียนขาดครูสอนดนตรีนาฏศิลป์มีการสอนให้นักเรียนทำเบเกอรี่ชื่อบ้านหุบกระพงเบเกอรี่โดยวัตถุดิบหลักอย่างไข่ไก่ได้จากโครงการเลี้ยงไก่ไข่เพื่ออาหารกลางวันที่มีไก่ไข่จำนวนมาก
องคมนตรีเป็นประธานเนื่องในวันราชภัฏประจำปี 2567 วันนี้ที่อาคารสิริวรปัญญามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานในพิธีถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันราชภัฏ 14 กุมภาพันธ์ 2567 พร้อมด้วยมหาวิทยาลัยราชภัฏอีก 37 แห่งที่ตั้งในเขตกรุงเทพมหานครภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันตกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ได้พระราชทานนามราชภัฏและพระราชทานตราพระราชลัญจกรประจำพระองค์เพื่อเชิญมาเป็นราชภัฏสัญลักษณ์ รวมทั้งสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานปริญญาบัตรให้กับบัณฑิตของมหาวิทยาลัยราชภัฏนับตั้งแต่ปี 21 รวมทั้งมีพระบรมราโชบายด้านการศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศน้อมนำมาจัดทำเป็นยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏที่ยึดมั่นในการยกระดับคุณภาพการศึกษาและพัฒนาท้องถิ่นในท้องที่ตน
องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วันนี้ที่เรือนจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีรองประธานคณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปตรวจเยี่ยมโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ซึ่งมีผู้ต้องขังชายและหญิงรวม 1,884 คน มีโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์เป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย มีการดำเนินงานอาทิ มีแดนแรกรับสำหรับผู้ต้องขังใหม่ มีการคัดกรองวัณโรค ตรวจหาเชื้อ HIV ซิฟิลิส และไวรัสตับอักเสบซี ด้านสุขภาพจิตพบผู้ต้องขังที่มีปัญหาสุขภาพจิต 47 คน ซึ่งได้รับการดูแลรักษาจากจิตแพทย์โดยโรงพยาบาลแม่ข่าย มีอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำ อสรจ. 70 คน มีแพทย์จากโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์เข้าตรวจสุขภาพแก่ผู้ต้องขัง และให้คำปรึกษาผ่านระบบ telemedicine มีหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่ ด้านอาหารปลอดภัย ได้มีการตรวจและทดสอบสารปนเปื้อนในการประกอบอาหารอาทิ สารฟอกขาว สารกันรา และสารฟอร์มาลีน ด้านคุณภาพน้ำผ่านเกณฑ์มาตรฐานจากการประปาส่วนภูมิภาค และมีบ่อบำบัดน้ำเสียภายในเรือนจำ ทั้งยังมีการพ่นหมอกควันเพื่อกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายเดือนละ2 ครั้ง จากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์เพื่อเยี่ยมติดตามการดำเนินงานของโรงพยาบาลแม่ข่าย ในการรับผู้ต้องขังป่วยไปรักษาต่อ โดยแยกรักษาจากผู้ป่วยทั่วไปเพื่อเป็นการพิทักษ์สิทธิผู้ป่วย และด้านความปลอดภัย ซึ่งปีที่ผ่านมามีผู้ต้องขังป่วยไปพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเฉลี่ย 3-5 คนต่อเดือน ส่วนใหญ่ป่วยด้วยโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องและปอดอักเสบ
โครงการ To Be Number One จัดการประกวดผลงานจังหวัดอำเภอและชมรม To Be Number One ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปี 2567 ที่โรงแรมพูแมนขอนแก่นราชาออคิดจังหวัดขอนแก่นโครงการ To Be Number One ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีจัดการประกวดผลงานจังหวัดอำเภอและชมรม To Be Number One ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปี 2567 โดยมีนายแพทย์พงษ์เกษมไข่มุกอธิบดีกรมสุขภาพจิตเป็นประธานในพิธีประกาศผลและมอบรางวัลพระราชทานที่ชนะการประกวดซึ่งมีจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าร่วมนำเสนอผลงานประเภทจังหวัด To Be Number One ในระดับต้นแบบครบทั้ง 20 จังหวัดส่วนอำเภอและชมรมประเภทต่างๆเข้าร่วมนำเสนอผลงานทั้งสิ้น 379 แห่ง มีประเภทการประกวดเช่น ชมรม To be Number One ในชุมชนภูมิภาค ชมรม To be Number One ในสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ชมรม To be Number One ในสถานประกอบการ และชมรม To be Number One ในสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน ทั้งนี้เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินโครงการตามแนวพระดำริ โดยผลจากการประกวดผลงานนับเป็นการแสดงความสำเร็จของการดำเนินโครงการ To be Number One และเป็นเวทีการเรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงานของเครือข่ายภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณกมลวรรณสุนทรธรรมดิฉันปิยณีเทียมอำพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ